สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหวานนะคะ ในรายการ Muse Shake เขย่าความคิดสะกิดความรู้ รายการที่จะทำให้ทุกการเรียนรู้สนุกกว่าที่คุณคิดค่ะ เจอกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์บ่าย3โมงถึงบ่าย3โมงครึ่งทางช่อง TruePlookpanya แห่งนี้ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานรู้นะ ว่ากำลังคิดถึงหวานอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่สิ คุณผู้ชมไม่ได้คิดถึงหวานหรอก แต่นึกถึงเรื่องที่เรานะคะ ติดค้างกันอยู่นะคะ นั่นก็คือนิทรรศการโจรกรรมสยามนั่นเอง พร้อมที่จะไปชมต่อหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ตัวก็พาไปรู้จักกับนิทรรศการอย่าลืมฉันนะคะ ได้รู้ถึงคอนเซปต์นะคะ ได้รู้ถึงรายละเอียดต่างๆ กันไปบ้างแล้วนะคะ ในเชิงทฤษฎีแต่วันนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่ตัวจะได้มาปฏิบัติจริงแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ตัวก็จะได้มาสมมุติตัวเป็นนักสืบสาวนะคะ ซึ่งก็จะมาไขคดีนะคะ ในห้องนิทรรศการทั้งหมดของอย่าลืมฉันที่ได้เตรียมไว้ค่ะแหมพูดแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสนุกพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมคริสตศักราช 2024 เวลาประมาณตี 5:20 นาทีรปภได้ยินเสียงกระจกแตกก็เลยไปดู แล้วพบว่าอะไรรู้ไหม ตอนนี้สัญลักษณ์ของฉันหายไปแล้วอย่างหนึ่งนะ ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้นะ ตอนนี้โจรมันตัดกล้องวงจรปิดไปแล้ว
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ กระตั้วก็มาอยู่ที่ห้องแรกแล้วค่ะ ได้บรรยากาศมากๆเลยนะคะ มองไปรอบๆนะคะ ห้องนี้ก็จะมีจอทีวีเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่ยุค 2020 นะคะ เป็นยุคของอนาคต แล้วก็มีเรื่องราวของคดีต่างๆนะคะ ในยุค 2020 นะคะ มานำเสนอให้ดูอยู่บนจอนะคะ หลากหลายจอมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงห้องที่ 2 นะคะ โอ้โห มีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีเสียงของคอมพิวเตอร์พูดกับเราเนาะ เหมือนในหนังเรื่อง Charlie Angel เลยอะเก๋มากเลย แล้วก็จะมีนี่นะคะ เป็นโต๊ะเหมือนกับว่าเป็นผู้กำกับผู้ที่แบบคอยสั่งการอยู่นะคะ เป็นนายจ้างของเราที่จะให้เราเนี่ยหยิบแฟ้มคดีที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะ เพื่อจะไปไขคดีที่อยู่ข้างใน โอ้โห เก๋มากเลยนะคะ นี่เลยหยิบมาแล้วนะคะ 1 แฟ้มนะคะ เดี๋ยวขอเวลาดูนิดนึงนะคะว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง โอ้หลักๆแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องราวนะคะซึ่งมี case file ทั้งหมด 3 เคสด้วยกันในนี้นะคะแล้วก็บอกว่าให้เราเดินไปตามทางตรงไหนนะคะเพื่อที่จะไปไขคดีให้ครบทั้ง 3 คดีนะคะ นี่เลยเขาบอกว่าเป็น scene map นะคะ ว่ากรณีคดีต่างๆทั้ง 3 เคสเนี่ยมีเกิดขึ้นตรงไหนยังไงบ้างแล้วก็เป็นเหมือน mind map นะคะภารกิจของเราก็คือเราจะต้องหาตัวอย่างวัคซีนค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่ายังไง อุ๊ยมีอันนี้ด้วยอะมีหลอดทดลองแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในสภาพที่แบบว่าแตกนะคะเพราะว่าวัคซีนเนี่ยมันถูกขโมยไปค่ะแล้วถ้าเกิดว่าในปี 2020 เนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาสารตั้งต้นที่เป็นวัคซีนรักษาโรคได้เนี่ยนะคะประชาชนในยุคนั้นเนี่ยจะอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ค่ะน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจของเรายิ่งใหญ่มากนะคะต้องรักษามนุษยชาติเอาไว้โดยการตามหาสารตั้งต้นที่เป็นตัวอย่างวัคซีนจากแลบทดลองยาเพื่อทำการวิจัยวัคซีนขึ้นมาใหม่ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปค่ะ เราต้องรีบแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปหาสารตั้งต้นในห้องต่อไปกันเลยค่ะ โหพอเข้ามาในห้องนี้นะคะลายตาไปหมดเลยเพราะว่าตัวหนังสือมันซ้อนกันนะคะคือเป็นตัวสีเขียวสีแดงแล้วก็เป็นรูปอะไรเต็มไปหมดเลยมองไปรอบๆนี่งงมากนะคะไม่รู้ว่าจะหาได้ทันเวลาหรือเปล่าคืออะไรยังไงแต่ว่ามันมีประโยคเด็ดอยู่ประโยคนึงค่ะที่เขาบอกว่าวัคซีนสำหรับคนไทยในยุค 2020 นั้นจริงๆแล้วสังเคราะห์ออกมาได้ง่ายๆแต่คุณยังมองหาผิดที่เขาบอกให้ลองใส่แว่นนิรภัยดูค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวตัวจะลองจะมีแว่นสีแดงอย่างนี้นะคะวางอยู่เยอะมากเลย โอ้โห ไสยศาสตร์มีจริงค่ะคุณผู้ชมคือพอเราเอาแว่นทาบไปเนี่ยนะคะเราจะเห็นตัวหนังสือ เหมือนกับว่าชัดเจนขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่งเลยค่ะอย่างนี้นะคะพอตัวใส่เข้าไปปุ๊บเขาก็จะบอกว่าภูมิปัญญาการใช้สมุนไพรเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยคือสมบัติของชาติไทยแล้วเขาก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนในปี 2020 เนี่ยไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยเพียงแต่ว่าเรามองข้ามไปนั่นก็คือเรื่องราวของภูมิปัญญาไทยก็คือสมุนไพรรอบๆตัวเรานั่นเองค่ะนั่นก็แสดงว่าแว่นสีแดงอันนี้นะคะก็เปรียบเสมือนกับภูมิปัญญานั่นเองค่ะแต่ว่าคนไทยเนี่ยละเลยนะคะแล้วก็มองข้ามไปเหมือนกับของใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยโอ้นี่ไงแล้วตอนแรกอันนี้เป็นศัพท์แบบว่าศัพท์เฉพาะที่เป็นเหมือนกับศัพท์ทางเคมีฟิสิกส์อย่างเงี้ยนะคะของสารต่างๆ แต่พอเราใส่แว่นเข้าไปปั๊บเนี่ยอ่านเป็นภาษาไทยง่ายๆอย่างเช่นกระเทียมสามารถที่จะนำมาลดอาการต่างๆได้แถมต้นทุนก็ไม่มีด้วยค่ะเพราะปลูกเองได้นะคะโอ้โหเจ๋งมากเลยทีเดียว มีคนนอนสลบอยู่ในห้องนี้นะคะโดยซึ่ง เราก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงมีคนมานอนสลบอยู่ที่หน้าห้องที่เป็นห้องเก็บสมบัตินิรภัยได้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยลองไป ตรวจสอบพื้นที่ดูซิว่าทำไมถึงมีคนมานอนหมดสติอยู่อย่างนี้ได้แล้วก็บาดเจ็บด้วยทั้งที่ไม่มีอาวุธแล้วก็ ไม่มีหลักฐานอะไรอยู่ในห้องนี้เลยค่ะ พอมาถึงห้องนี้เนี่ยนะคะ นี่ก็เฉลยให้เราทราบค่ะว่ามีพี่ยามนะคะซึ่งเขาคอยดูแลนะคะอยู่ในห้องนี้นะคะซึ่งในห้องนี้เนี่ยรักษาสมบัติที่เกี่ยวกับเรื่องของมวยไทยค่ะที่อยู่ห้องนี้นะคะพี่เขาว่ามีความรู้เพราะว่าได้ศึกษาได้พบเจอนะคะได้คลุกคลีกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยทุกวันนะคะพอมีโจรค่ะเข้ามาในห้องนี้นะคะพี่เขาก็เลยงัดเอาแม่ไม้มวยไทยนะคะมาสู้กับโจรค่ะโดยที่ไม่ได้ใช้อาวุธอะไรเลยนะคะกระบองของพี่เขาหรืออะไรเขาก็ไม่ได้ใช้เลยทั้งสิ้นค่ะดูนี่ดูนี่ อ๋อและนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งภูมิปัญญาสำคัญของคนไทยค่ะแม่ไม้มวยไทยนั่นเองนะคะที่เขาว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นเจ้าของแท้ๆเลยนะคะแต่ว่าเรากลับที่จะละเลยไปนะคะอย่างน่าเสียดายทีเดียวและตรงนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวรายละเอียดนะคะที่เกี่ยวกับพิธีต่างๆนะคะหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในมวยไทยนะคะอย่างเช่นอันนี้เลยนะคะขออนุญาต ไหว้ก่อนนะคะเพราะเขาบอกว่าของพวกนี้มีครูนะคะคนที่จะมาสวมมงคลนี้แล้วก็จะเป็นลูกศิษย์นะคะที่จะเรียนมวยไทยได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความประพฤติที่เป็นคนดีเรียบร้อยสุภาพอ่อนโยนมีใจกล้าอดทนเข้มแข็งด้วยค่ะ มีรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับแต่ละท่าด้วยค่ะว่ามวยไทยนะคะของไทยเรามีท่าอะไรบ้างนี่ไงนาคมุดบาดาลทะแยค้ำเสา อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และห้องนี้ค่ะเขาบอกว่าให้เราสืบหา1ใน3ของสัญลักษณ์ของชาติที่หายไปค่ะพอเข้ามาเนี่ยนะคะเราก็ต้องดูว่ามีอะไรหายไปบ้างอุ้ยเจอหลักฐานที่1แล้วค่ะเป็นกระจกแตกเต็มไปหมดเลยนะคะแหมเมื่อกี้เกือบเหยียบเลยนะคะของในตู้นี้หายไปค่ะงั้นเราไปช่วยกันตามหานะคะว่าสัญลักษณ์ของชาติที่หายไปคืออะไรค่ะ1ถึงแล้วแล้วก็เจอช้างเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แสดงว่าสัญลักษณ์ที่หายไปของชาติไทยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือช้างไทยนั่นเองค่ะตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะเรื่อยมาเนี่ยช้างก็จะมีความสำคัญในเรื่องราวของการรบนะคะแล้วก็ใช้ลากซุงนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นกันอยู่ทั่วไปนะคะว่าก็จะมีช้างนะคะที่มาเร่ร่อนนะคะแล้วก็หลายๆตัวนะคะก็โดนรถชนแล้วก็มีคดีความต่างๆมากมายนะคะแต่ว่าในห้องนี้เนี่ยเขามีสรุปเอาไว้ด้วยค่ะว่าเขาคาดว่าในปี 2015 เนี่ยนะคะจะเกิดช้างที่ถูกเลี้ยงในเชิงธุรกิจค่ะหรือเรียกว่าช้างเช่าเหมือนกับรถเช่าของเรานี่เองนะคะซึ่งช้างเหล่านั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ดูแลอย่างถูกสุขลักษณะนะคะซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้ช้างเนี่ยดุร้ายแล้วก็ทำร้ายคนรวมถึงกรณีต่างๆที่อาจเกิดขึ้นจากช้างได้อีกค่ะ และนี่ก็เป็น case file คดีที่ 3 นะคะซึ่งวันนี้นะคะตัวก็ไขคดีทั้ง 3 คดีครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวตัวจะเดินไปคิดไปอีกทีนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะทั้ง 3 คดีนั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วจะมีคดีอย่างอื่นอีกไหมที่เกิดจากการละเลยภูมิปัญญาไทยยังไงเดี๋ยวเขามีห้องเก็บหลักฐานค่ะอยู่อีกห้องหนึ่งถัดไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยภูมิปัญญาไทยที่หายไปเป็นเพราะอะไรแล้วอย่าลืมฉันนั้นคืออะไรยังไงกันแน่ค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะก็มาถึงห้องสุดท้ายแล้วค่ะซึ่งให้บรรยากาศเหมือนกับว่าเราเป็นผู้ต้องหายังไงอย่างนั้นเลยนะคะเข้ามาถึงก็จะมีแบบนี้นะคะอยู่ข้างหลังแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นกระจกนะคะแล้วก็เขียนว่านี่คือผู้ต้องสงสัยของคดีโจรกรรมการอยู่เฉยก็ไม่ต่างกับการละเลยค่ะเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วนะคะเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนั่นเองค่ะในการที่ไม่ยอมรักษาสมบัติที่ล้ำค่าของชาติเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมไว้สักนิดนึงค่ะว่าเรื่องราวของอย่าลืมฉันนะคะให้คิดกันให้ดีๆค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสมบัติล้ำค่าต่างๆเนี่ยเป็นของเรามันถูกขโมยหรือมันถูกละเลยกันแน่ ได้ความรู้นะคะแล้วก็ได้ความรู้สึกที่สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งนะคะและที่สำคัญนะคะก็ได้เรื่องราวเกี่ยวกับ สำนึกนะคะในเรื่องราวของความรักเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติของชาตินะคะที่อยากจะให้ทุกคนช่วยกันหวงแหนแล้วก็ดูแลกันไว้อย่างดีนะคะเนี่ยดูแล้วสนุกเลยสิอยากจะมาบ้างนะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมานะคะก็มาชมอย่างกันได้ค่ะสำหรับนิทรรศการอย่าลืมฉันนะคะที่มิวเซียมสยามแห่งนี้ค่ะเปิดทุกวันนะคะ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นยกเว้นวันจันทร์ไม่ต้องมานะคะมิวเซียมสยามปิดค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องหมดหน้าที่ของตัวแล้วนะคะที่วันนี้มาทำภารกิจเป็นนักสืบสาวนะคะค้นคว้าจนไขคดีเสร็จสำเร็จไปตั้ง 3 คดีแน่แต่ว่าต่อไปนะคะรับประกันเลยถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมดีๆสนุกๆแบบนี้แล้วก็น่าสนใจแบบนี้นะคะกระตั้วจะกลับมาพาเพื่อนๆมาเที่ยวแล้วก็จะได้พบกับกระตั้วอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวตัวขอตัวไปทำอย่างอื่นต่อก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Muse Shake เขย่าความคิดสะกิดความรู้ค่ะ แน่นอนในช่วงที่ 2 แบบนี้นะคะ หวานก็จะต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำกิจกรรมดีๆ ไปเที่ยวมิวเซียมในแบบสนุกสนานกันนะคะ อย่างที่เราเคยไปกันมาเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ศิริราชใช่ไหมคะ แล้วก็บ้านชุมชนโบราณเขายี่สารรวมถึงอีกหลาย ๆ ที่นะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าสัปดาห์นี้หวานจะพาไปเที่ยวไหน ถ้าพร้อมแล้วไปเที่ยวกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาเล่นกันเถอะ อย่าเพิ่งสงสัยนะคะว่าหวานจะชวนเพื่อนเนี่ยไปเล่นอะไรยังไงค่ะ เฉลยเลยดีกว่าเนอะจะได้ไม่สงสัยกัน เพราะว่าตอนนี้ค่ะ ที่มิวเซียมสยามเขาร่วมกับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีจังหวัดพิษณุโลกนะคะ จัดกิจกรรม Museum Family ปี 2 ตอนมาเล่นกันเถอะค่ะ ของเล่นนะคะที่เขานำมาให้เราเล่นเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ บอกเลยว่าเป็นของโบราณ เป็นของพื้นบ้าน เป็นของหายากนะคะ บางอย่างเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยเล่น บางอย่างเราจะไม่เคยเล่นเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเขารวบรวมมาให้เราได้เรียนรู้กันที่นี่ค่ะ อยากรู้จังเลยว่าจะมีอะไรที่หวานรู้จักบ้าง จริงๆเกิดมาก็เจอ iPad แล้วเนอะเดี๋ยวลองไปดูดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาถึงโซนแห่งความสนุกแล้วค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยนะคะ นอกจากเราจะได้รู้จักกับของเล่นแต่ละอย่างนะคะ เราจะได้เรียนได้รู้แล้วก็ได้เล่นไปในเวลาเดียวกันเลยนะคะ อยากเล่นแล้วว่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่ามีอะไรที่เขาเล่นได้บ้าง เรือบกมาก้านกล้วย อุ้ยมีอันนี้ อีโก้หรือว่ากรุบกรับนั่นเองนะคะ อันนี้เราเคยเห็น เขาจะใช้เป็น กะลามะพร้าวนะคะ ซึ่งเป็นของที่แบบว่ามีคู่ทุกบ้านอยู่แล้วนะคะ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นจริงๆนำมาเจาะรู นี่เจาะรูตรงกลางนะคะ แล้วก็เอานิ้วเท้าของเราเนี่ย ใส่เข้าไปบริเวณนี้นะคะ คล้ายๆกับใส่รองเท้าแตะอะค่ะ เป็นการนำวัสดุเหลือใช้นะคะ ซึ่งเป็นของที่บางทีทิ้งไปแล้วเนี่ย เอากลับมาทำให้มันมีชีวิตชีวาให้เกิดความสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่สำคัญคุณผู้ชม เท้าของเราเนี่ยนะคะ เป็นจุดรวมของเส้นประสาททุกอย่าง การที่เราเล่นอีโก้หรือว่ากรุบกรับเนี่ยนะคะ ก็ได้เป็นการนวดเท้าไปด้วยในตัวด้วยเห็นไหมขอลองเล่นหน่อยนะ เขาจะถอดส้นสูงลองเล่นละ โว้ยลื่นน่ะ ไม่กล้าเล่นน่ะ เดี๋ยวหัวแตก โหคุณผู้ชมค่ะมีของเล่นเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นของเล่นที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านเป็นของที่ใช้วัสดุจากท้องถิ่นมาทำให้เกิดความสนุกสนานขึ้นมานะคะนี่กะลาข้อจังหวะกลองหนังกลบปี่ใบลานตุ๊กตาชกมวยอะไรต่างๆมากมายนะคะและอันนี้หน้าตาน่าสนใจมากๆเพราะว่าหวานเชื่อแน่ว่าทุกคนต้องเคยเล่นนะคะเป็นเหมือนกับโทรศัพท์อะ แล้วก็แบบว่าส่งเสียงหากันได้นะคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพิเศษมากๆเลยค่ะเพราะหวานได้รับเกียรติจากคุณลุงวินนะคะซึ่งอยู่ที่ชมรมของเล่นพื้นบ้านรุ่งอรุณที่พุทธมณฑลค่ะให้เกียรติมาสอนเราประดิษฐ์ของเล่นด้วยนะคุณผู้ชมพิเศษมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเถอะค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะหวานก็พร้อมแล้วค่ะที่จะมาเวิร์กช็อปทำของเล่นพื้นบ้านนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะเราจะทำเองไม่ได้วันนี้หวานมีคุณลุงวินนะคะสวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงวินนะคะเป็นคนที่ทำของเล่นพื้นบ้านจากชมรมรุ่งอรุณนะคะอยู่พุทธมณฑลนี่เองใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้คุณลุงจะมาสอนหวานทำอะไรบ้างคะ
ก็จะทำมีทำโทรศัพท์โบราณ
อันนี้หวานเคยเล่น
อ่า ครับ
แต่ต้องตึงหน่อย
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกตะแลบแก๊บมันจะคล้ายกับโทรเลข เป็นเหมือนกับโทรศัพท์สมัยโน้นครับ
เป็นโทรศัพท์ เอาไว้ให้เราสื่อสารกันหวานเชื่อแน่ว่าหลายคนคงจะเคยทำนะคะเราจะมาลองเวิร์กช็อปกันเลยนะคะอย่างแรกที่จะทำตื่นเต้น
เริ่มต้นที่ตะแลบแก๊บก่อนนะฮะ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวต้อง
อุปกรณ์
อุปกรณ์มี
เราสามารถใช้แกนที่มีรูอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เรามีเดี๋ยวนี้ขวดพลาสติกเยอะ
ค่ะ
ก็ใช้ขวดพลาสติกก็ได้ครับ
ใช้ได้
อันอุปกรณ์ต่อ่มาก็จะมีกระดาษ
นี กระดาษอะไรก็ได้ใช่ไหม
ครับถ้าหากเรามีกระดาษห่อปูนซีเมนต์หรือว่าปกหนังสือสมัยก่อนนะครับเป็นสีน้ำตาลจะดีเพราะมันเหนียว
อืมค่ะ อ๋อมันจะไม่ค่อยขาดง่าย
ครับแล้วมันมีลักษณะของกระดาษมันจะเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บถ้าหากว่าเมื่อพูดมาแล้วมันจะสั่นสะเทือนได้ดี
อ๋อ
ก็อีกอุปกรณ์ต่อมาก็จะต้องมีเชือก
เชือก
เชือกนี้เป็นเหมือนกับตัวกลาง
ค่ะตัวสื่อ
ตัวสื่อครับ
โอเคอุปกรณ์หมดแล้วมีแค่นี้เองง่ายมาก
ครับ ครับ แล้วเรา ครับก็จะเราก็จะวงตัวนี้นะครับเพื่อตัดกระดาษ
ๆค่ะ เริ่มแล้วนะ
<laughs> ของเล่นพื้นบ้านนี่ก็จะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คือเราใช้วัสดุเหลือใช้
ใช่ค่ะ
ตัดเชือกนะครับอยู่ที่ความต้องการว่าเราจะให้ สั้นยาวแค่ไหน
เชื่อไหมคะว่าวันก่อนเพิ่งดูภาพยนตร์ ฝรั่งเรื่องหนึ่งมาเด็กเขานอนเตียงห่างกันนะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะให้ปิดไฟใช่ไหมคะคุณลุงเขาก็ใช้เนี้ยเป็นตัวสื่อสารกันก็ยังแอบมีการคุยกันอยู่เพิ่งเห็นอยู่วันก่อนนี่เอง
การ อืม
คุณลุงขาความยาวของเชือกนี่มันส่งผลต่อการ ได้รับเสียงไหมคะ
ครับก็จะเหมือนกับ สัญญาณคลื่นนะครับถ้ามันอยู่ไกลมากสัญญาณคลื่นก็อาจจะ
อ๋อ
ค่อยลง ยิ่งยาวการได้ยินก็จะลดลง ก็เป็นการฝึกเด็กๆนะครับการทำของเล่นเพื่อว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่จะได้ทำงาน มีทักษะในการมัดการตัดการอะไรต่าง
คุณลุงขาผูกเชือกเรียบร้อยแล้วนี่ก็เสร็จแล้วนี่คะ
ๆครับ เสร็จแล้วครับเหลือแต่ตกแต่งให้สวยงามนิดหนึ่งก็ใช้ได้เลย
เหรอคะงั้นหนูขอลองหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับครับ
คุณลุงขอ
เสียงดังฟังชัดมากเลยครับ
โอ้โห ยิ่งไกลยิ่งชัดจริงๆด้วยเมื่อกี้ทดลองอันของคุณลุงที่ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะก็จะรู้สึกว่าเสียงมันยังไม่ชัดเท่านี้แต่ของเราชัดมากเลย
ครับ ครับ
แล้วเราก็มาตกแต่งกันนะคะคุณลุง
ครับ
สำหรับของเล่นชิ้นแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะคงจะพอสังเกตได้นะคะว่าข้างไหนที่เป็นตัวจริงทำกับข้างไหนที่เป็น <laughs> มือสมัครเล่นทำนะคะอันนี้ก็เป็นของเล่นที่มีชิ้นเดียวนะคะทำตามกันได้เดี๋ยวจบรายการก็หาแกนทิชชู่
ครับ
แกนกระดาษแฟกซ์อะไรมาทำก็ได้นะคะก็จะได้เป็นของเล่นที่เพลิดเพลินด้วยแล้วก็เป็นของเล่นโบราณเดี๋ยวนี้หาได้ยากแล้ว อยากจะให้คุณลุงนะคะช่วยฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงค่ะเกี่ยวกับการอนุรักษ์ในของเล่นแบบนี้ซึ่งนับวันเนี่ยจะหาได้ยาก
ครับ ครับ
แล้วค่ะ
ครับ ก็คิดว่าของเล่นพื้นบ้านเหมาะตั้งแต่เด็กเล็กเลยนะครับเขาเรียกว่าในวัยเด็กถ้าเด็กได้ มีทักษะเล่นของเล่นที่เหมือนกับเป็นวัฒนธรรมประเพณีทำเองได้จะทำให้เด็กมีความรู้สึก
ค่ะ
ผูกพัน
ผูกพัน
ครับแล้วมีความประทับใจในวัยเด็ก
เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะแทนที่เรานะคะจะต่างคนต่างอยู่
ครับ
หรือว่าอยู่กับเทคโนโลยีมากไปนะคะหันหน้ามาสื่อสารกันแล้วก็ใช้ของเล่นโบราณเนี่ยแหละค่ะเป็นสื่อกลาง
ครับ
ในการใช้เวลาอยู่ในครอบครัวด้วยกันนะคะก็จะทำให้เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเป็นอีกฟีลลิ่งหนึ่งขึ้นมานะคะต้องขอบคุณคุณลุงวินมากๆเลยนะคะที่มาสอนหวานและคุณผู้ชมนะคะอยากจะลองแวะมาเวิร์กช็อปมาเจอลุงวินก็มาได้นะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้เลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Muse Shake เขย่าความคิดสะกิดความรู้ค่ะ แน่นอนนะคะ ช่วงที่ 3 แบบนี้ว่าก็ต้องมีเรื่องราวมีกิจกรรมดีๆของมิวเซียมสยามมาอัปเดตกันค่ะ อยากรู้จังเลยว่ามิวเซียมสยามเขากำลังจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ ให้เราได้ติดตามกันบ้างไปชมเลยค่ะ มีนิทรรศการดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ ขอเชิญทุกคนนะคะ เข้าชมนิทรรศการอย่าลืมฉันค่ะ ซึ่งเป็นนิทรรศการเชิงสืบสวน ที่ชวนทุกคนมาร่วมกันตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบ ที่ทำให้สมุนไพรไทย ช้างไทย และมวยไทยกำลังจะถูกลืม จนอาจไม่เหลือความทรงจำไว้ให้คนรุ่นใหม่ได้ภาคภูมิใจ ในมรดกของชาติไทยอีกต่อไปค่ะ สิ่งใดกำลังจะถูกลืม และอะไรที่เป็นต้นเหตุแห่งการละเลยในครั้งนี้ ที่คนไทยอย่างเราจะต้องจดจำค่ะ มาร่วมกันหาคำตอบได้เลยนะคะ ในนิทรรศการอย่าลืมฉัน ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 29 มิถุนายน 2557 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกา ณ มิวเซียมสยามท่าเตียน กรุงเทพมหานครค่ะ โทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ 02-225-2777 ต่อ 123 นิทรรศการดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายนะคะกับ Muse Pass บัตรเดียวเที่ยวฟรี 20 พิพิธภัณฑ์ค่ะ สนุกเพลินกับเทศกาลเที่ยวพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ทั่วไทย จ่ายครั้งเดียว 199 บาท เที่ยว 20 พิพิธภัณฑ์ค่ะ พร้อมร่วมกิจกรรมและส่วนลดอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถซื้อบัตร Muse Pass กันได้จากทุกพิพิธภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2557 บัตรมีอายุตั้งแต่วันที่เริ่มจำหน่าย ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2558 เท่านั้น อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าอยากจะติดตามกิจกรรมดีๆของมิวเซียมสยาม คลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่ www.museumsiam.org นะคะ หรือว่าจะติดตามผ่านรายการ Muse Shake ของเราก็ได้ค่ะ เพราะหวานต้องมีกิจกรรมดีๆมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่าย3โมงถึงบ่าย3โมงครึ่งทางช่อง TruePlookpanya แห่งนี้กับหวานค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ